เป็นฝ่ายของประชาชนนะนะภาคประชาชน
วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน
เสียงครูใหญ่
ลุงชวดล เพ็ญชลี ที่พิบูลมังสาหารซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดมากนัก การคมนาคมทางไปมาสะดวก บ้านอยู่ข้างวัดจัดแบบเรียบง่าย อยู่กันสองคนสามีภรรยาแต่อยู่ใกล้ญาติพี่น้อง
ให้ถ่าย ให้ถ่ายรูปไปแหน่เด้อ
เราต่างคนก็ดีใจที่เพื่อนร่วมรุ่นป.เอกรุ่นแรกมาเยี่ยมมาเยียน
เมื่อคืนอยู่ ถามไปอยู่ในเฟซอ่ะ
ลุงเกษียณมาแล้วเจ็ดปีในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์จังหวัดยโสธร
เอ้า
ตัดสินใจอยู่นานก่อนที่จะมาอยู่
แบบใด
พิบูลมังสาหาร
กี่จังหวะ
ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดเมื่อปีก่อน เพราะอยู่ใกล้พี่น้องและมารักษามรดก ชีวิตก็อยู่อย่างเรียบง่ายนำการเกษตรเพื่อการผ่อนคลายเสริมคุณภาพชีวิต
เนี่ย
ให้กับตนเอง
อีหุ่มพักอีหุ่ม นี่ได้ผลดี
ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า
พักอีหุ่ม
ในพื้นที่
ครับผม
กว่าหนึ่งไร่
ข่าตะไคร้
ซึ่งเป็นที่ยาวลงไปกว่าสองร้อยเมตร
วัดละ ผงชูรส
เอ้า
พาพวกเราเดินดูผลงานพร้อมกับการบรรยาย
นี่เมาต้นนี้ก็กินอยู่ ปุ๋ยไว้ตรงนั้น
อย่างภาคภูมิใจในสิ่งที่ตนเองได้
ห่วย บ่ปลูกทุเรียน
อีหุ่มผมปลูกแล้วตายเลยมาปลูก
ทำ มีทั้งความสำเร็จ
สาเหตุมันตายญ้อนหยัง
และความล้มเหลว
ผมกับโมโหกันพอ
แต่ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา
อาจจะปลูกก็ถูกวิธีก็ได้
ใช้เวลาเพียง
มาปลูกอยู่นี่จักปีแล้วนี่
ไม่ถึงสองปี
เนี่ยปลูกเมื่อปีหกหนึ่งคนนี้
พืชผลทุกอย่างก็เริ่มเจริญเติบโต
อืม เอ้ามีอินทผลัมพร้อม
เชื่อว่าอีกไม่เกิน
มีอยู่สองต้น
สองปี
เอ่อเนื้อเยื่อหรือเมล็ด
ก็คงจะต้องหาเลื่อยมาเป็นเครื่องมือใน
เยื่อเยื่อ
งัว
เยื่อเยื่อ
การเกษตรอย่างแน่นอน
จากไอ้
จักปีแล้วนี่
เพิ่งปลูกได้ปีเดียว นี่วันที่ยี่สิบห้ากันยานี่หนึ่งครบหนึ่งปี ต้นนี้ หกพัน ที่แรกนึกว่า
ปั่นก็ตาย
ครับ
หมอเลไปแล้วนอนหนึ่ง
ทดสอบมันครับเพราะว่ามัน นี่จึงเป็นต้นตัวผู้ ต้นตัวผู้น้องนุ่งเขาเอามาให้ มาจากอุบลนี่แหละมาจากบ้านนายิ่ม หน้าเอียงกับหน้าหน้ายิ่ม
พวกเราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกับบ้านหลังน้อยที่มีความสุขของลุงชวดล ต้องขอขอบคุณลุง
เป็นไห้น้องทำบุญให้น้องสองคน
ดอกเตอร์ชวดล และครอบครัว
บรรยงครับ
ขอให้ท่านมีความสุขมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง
อันนี้ก็ได้อันนี้ลูกชาย
จากนั้นเราก็เดินทางไปทานข้าวด้วยกัน และไปต้อนรับน้องใหม่ แสดงความยินดีกับท่านผอ.วันชัย รองดอกเตอร์เคนหวังและคุณสุทธิที่เขตสาม ในโอกาสเกษียณอายุราชการปี สองห้าหกสาม นี้